ดีไซน์ทีวี
ทุกคนนี่นะตอนนี้นะเป็นเวลาตีห้าครึ่งนะทุกคนวันนี้นะแม่กุ้งกับดีไซน์จะเดินทางไปบ้านยายนะคะทุกคนอ่ะเรามาปลุกดีไซน์กันก่อนเราจะขึ้นรถทัวร์ไปนะรถออกหกโมงครึ่งนะคะทุกคนดีไซน์ดีไซน์ตื่นได้แล้วลูกตีห้าครึ่งแล้วค่ะไปล้างหน้าแปรงฟันเร็วค่ะเดี๋ยวไม่ทันไปไปเดี๋ยวไปเจอกันที่รถทัวร์นะอันนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ออกบ้านกันแล้วนะดูนะโอ้โหตอนนี้ยังไม่หกโมงเช้าเลยนะทุกคนอ่ะปิดประตูก่อนดีไซน์ <laughs> ไปออกจากจานเล็กพัน
ทำไมอันนี้ยังสว่างกว่า
จริงสว่างกว่าของจริงเหรอแต่ก็เห็นควันขาวโพลนเลยอันนี้นะคะทุกคนตอนนี้นะเราก็มาถึงสถานีขนส่งหรือว่าอาเขตแล้วนะคะทุกคนอ่ะตอนนี้เราก็มาซื้อของเนาะซื้อเสบียงซื้อของกินไปกินบนรถกันนะอะไรดีคะดีไซน์เลือกเลยดีไซน์ตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ มากเลยค่ะ
เป็นการขึ้นรถทัวร์ครั้งที่สองของดีไซน์นะคะทุกคนเคยขึ้นครั้งหนึ่งตอนเด็กๆจำได้ไหมจำไม่ได้แล้วเหรอ <laughs> โอเค
อันนี้หนึ่งอัน
ค่ะอันนี้นะทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อขนมเสร็จแล้วนะคะแล้วตอนนี้ทำอะไรคะดีไซน์
รอรถค่ะ
รอรถนะคะทุกคน <laughs> ดูเหมือนรถจะมาช้าใช่ไหมดีไซน์
รถเลทของรถเลท
ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะรถยังไม่มาเลยนะทุกคนนี่ว่างเปล่าดีไซน์เป็นไรคะเป็นไรฮะ <laughs> นี่นะทุกคนเราจองตั๋วรอบหกโมงครึ่งเนาะนี่หกโมงครึ่งไปอุตรดิตถ์นะตอนนี้กี่โมงแล้วคะดีไซน์ไหนดูนาฬิกาสิ
เจ็ดโมงแปด
เจ็ดโมงแปดนาทีโอ้โหรถยังไม่มาเลยนะทุกคนการขึ้นรถทัวร์ของดีไซน์แค่ครั้งแรกเอ้ยครั้งครั้งนี้ครั้งที่สองเนาะก็ late ซะแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วใช่หรือเปล่าอ้าวไม่ใช่คันไหนมาก็ไม่ใช่อ่ะดีไซน์โอ้โห late จะสี่สิบนาทีแล้วนะโอ้โหนี่ทุกคนรถมาแล้วโอ้โห late ไปสี่สิบห้านาทีเลยนะเจ็ดโมงสิบห้ารถมาแล้วค่ะทุกคนไปดีไซน์ขึ้นรถกันค่ะไปไปทุกคนนี่เราก็จะขึ้นรถแล้วนะคะเมื่อกี้เราเอากระเป๋าไปโหลดใต้ท้องรถมานะ <laughs> ดีไซน์ตื่นเต้นไหมคะ
เป็น
ตื่นเต้นไหวไหมลูกดีไซน์ถือกระเป๋า
ก็ไม่
<laughs>
อ่าเชื่อพี่ค่ะ
เอ้ย ขึ้นมาแล้ว นี่ดีไซน์นั่งข้างในใช่ไหมคะ โอเค ค่ะ นี่ตอนนี้เราก็นั่งประจำที่แล้วนะคะ ทุกคนดีไซน์เป็นไงคะ <laughs> อันนี้เป็นรถปหนึ่งนะ ก็คือรถปรับอากาศชั้นหนึ่งเนาะไม่ใช่รถ วี ไอ พี มันก็เลยไม่มีจอใช่ไหมคะดีไซน์ รถ วี ไอ พี มีรอบบ่ายนะ มันไม่ทันนะทุกคนเราต้องไปตอนเช้า ป้าเดี๋ยวตอนนี้ก็ผู้โดยสารกำลังทยอยขึ้นรถนะทุกคนเดี๋ยวรถก็จะออกแล้ว เป็นไรบอกก่อน เป็นไรบอกแม่ก่อน ฮะ เป็นไรบอกแม่ก่อน พ่อไม่ได้ไปด้วยเหรอ อ๋อ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อตามไปไง พ่อบอกว่าจะตามไปวันไหน วันที่อะไรลูก พ่อจะตามไปวันที่อะไร ฮะ พ่อจะตามไปวันที่เก้าไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะ <laughs> ไม่ร้องไม่ร้อง ไปบ้านยายลูก อืมไม่ร้องค่ะ เงียบก่อน เดี๋ยวพ่อตามไปวันที่เก้าเงียบก่อนเร็ว น่ะพ่ออยู่นู่นอ่ะ เดี๋ยวพ่อเห็นหนูร้องไห้ เดี๋ยวพ่อมานี่นะ เงียบก่อน แล้วเวลาพ่อโทรไปหนูก็รับโทรศัพท์ล่ะใช่ป่ะ รู้ป่ะ หืม เงียบก่อน ไหนดูซิเขากำลังโหลดกระเป๋าดูซิ เดี๋ยวเขาจะกระเป๋าแล้วขึ้นรถนะ เขาบอกไม่รับผิดชอบด้วยนะ ถ้าของข้างในแตกอ่ะ ถ้ามันแตกทำไงเนี่ย กระเป๋าหนูเปื้อนหมดเลยนะ <laughs> เดี๋ยวพ่อตามไปไม่ต้องร้อง เงียบก่อน ถึงไหนแล้วคะดีไซน์ ใกล้จะถึงอุตรดิตถ์แล้วใช่ไหมคะ นี่ดีไซน์เตรียมของแล้วนะคะ ทุกคนเตรียมจะลงรถแล้วนะ ถึงแล้วสถานีขนส่งจังหวัดอุตรดิตถ์นี่คนนี้ตื่นเต้นใหญ่เลย <laughs> ถึงแล้ว ไหนดูซิใครมารอรับบ้างเอ่ย นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงอุตรดิตถ์เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลยยายกับนักเกมมารอรับนะ แล้วก็มีพี่น้ำเหนืออยู่ในรถด้วยนะ ยังมีป้าเมย์พี่น้ำมนต์แล้วก็ตาด้วยนะไปเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของกันใช่ไหมคะดีไซน์แล้วก็เข้าบ้านยายเนาะไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ไปเอาของไว้ท้ายรถเลยค่ะ